สวัสดีนะครับมาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะฮะในณตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำการถอนเงินจากในของตัวแอปในการหาเงินฟรีนะฮะ surveyon กันเลยนะครับเข้าในของ Wallet นะประมาณ 90 บาทนะครับ ทำการเข้ามาในของตัวแอปเลยนะฮะ surveyon นะครับ ก็เป็นแอปในการหาเงินฟรีนะครับทำแบบสอบถามเนาะง่ายๆไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจในของการทำงานหรือว่าการสมัครเนี่ยกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอนเงินกันเลยดีกว่าไม่ได้ถอนมันนานนะ กดไปตรงที่การแลกเปลี่ยนนะครับหลังจากนั้นก็ไปตรงที่ True Money Wallet นะมาสามารถถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ได้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะฮะก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับตรงนี้ให้เราทำการผูกเบอร์ต่างๆนะครับในของเบอร์ wallet นะฮะให้เราทำการผูกเบอร์เข้าไปได้เลยนะเบอร์ของเรานะครับ โอเคเนาะถ้าเราผูกเบอร์เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราทำการเลือกจำนวนเงินเลยนะผมจะเลือก90 บาทนะครับใช้เหรียญอยู่ที่ 33,000 P นะฮะ คะแนนนั่นแหละนะครับก็ขอถอนได้เลยนะครับถอนได้สูงสุดอยู่ที่90 บาทนะ แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนของคุณถูกยอมรับแล้วก็ทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนที่ใช้ได้ก็คือตอนนี้คือคะแนนที่ผมยังเหลืออยู่นะ ก็ทำการกดปิดได้เลยนะครับ แล้วมาดูในของประวัติกันเลยนะครับประวัติการถอน ตรงนี้นี่ที่เราถอนเงินไปใช้เหรียญอยู่ที่ 33,000 เหรียญนะครับในการถอนเงิน90 บาทนะครับ ก็เป็นแอปในการหาเงินฟรีนะอันนี้ก็แค่รอเงินเข้าอย่างเดียวนะครับ ผมถอนไปในของวันที่15นะครับ15นะเดือน1นะครับปี2024นะและเราถอนเงินแล้วนะครับมันจะมีข้อความในของทางตัวแอปที่เราถอนก็คือ surveyon นั่นนะครับเขาก็จะแจ้งมานะครับว่าเราได้ทำการถอนเงินแล้วนะครับนี่จำนวนก็คือ90 บาทตรงนี้นะครับ อันนี้คือแบบว่าเขาบอกว่ามันจะเข้านะ ก็ต้องรอถอนเงินแล้วนะครับรอสักประมาณ อยู่ที่ 1-3 วันนะเงินถึงจะเข้านะครับเพราะงั้นเดี๋ยวรอเงินเข้าเนาะเขาจะแจ้งมาในของทางอีเมลนะครับเดี๋ยวไว้รอเงินเข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึง และในนั้นตอนนี้เงินก็เข้าแล้วนะครับในของจำนวนเงิน90 บาทนะครับที่เราถอนในของตัว เว็บตัวแอปนะครับ surveyon นะครับหรือว่า surveyon นั่นแหละนะครับก็ได้รับมาแล้วนะในของ90 บาทนะครับตรงนี้นะ ผมได้รับมาในของวันที่15นะครับก็คือวันที่ถอนนั่นแหละ ผมถอนช่วงกลางวันเนาะผมได้รับเงินมาช่วงประมาณ คือเกิดเที่ยงคืนละก็คือ 23 นาฬิกานะครับคือเกิดเที่ยงคืนละ จำนวนเงินก็90 บาทตามนี้เลยนะครับในของตัวแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินดีเหมือนเดิมนะทำแบบสำรวจแบบสอบถามต่างๆนะครับ มาดูประวัติการถอนในของตัวแอปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เราถอนไปเนาะ นี่ครับ ถอนในของวันที่ 15 นะ ช่วงประมาณกลางวันนะครับ ผมได้รับเงินมาก็เกือบเที่ยงคืนนะครับ ก็ถือว่าถอน แล้วก็ได้รับเงินภายในวันเดียวนะครับ ส่วนการทำงานต่างๆก็คือทำแบบสำรวจแบบสอบถาม ก็ตามนี้เนาะ ทุกคนลองไปทำดูได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ทำกันคำตอบ แล้วก็ จะมีแบบสำรวจแบบสอบถามขึ้นมา ให้เราเลือกตามสบายได้เลยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กดมั่วๆไปได้เลยนะ วันนี้เราก็มาทำการอัปเดตในของการถอนเงินตัวแอป surveyon หรือว่า surveyu ตัวแอปนี้ก็เพียงแค่นี้แล้วกัน ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ ก็ยังจ่ายเงินตามปกตินะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย